สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ 1 กันยายน 2565 ค่ะ งวด 16 สิงหาคม 2565 รางวัลที่ 1 331 583 เลขท้าย 2 ตัว 42 ข้อมูลแรกนะคะ สวนแตง 1 กันยายน 2565 852 745 725 927 823 2 ตัวนะคะ 23 25 27 73 40 43 45 นกตาทิพย์นะคะ ให้หลัก 2 22 21 24 28 22 21 24 28 @เทพนะคะ 971 972 672 71 72 67 48 36 60 พระเอกตลอดกาลนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างยิ่ง 85 58 26 80 ล่างจัดไปเอาที่ชอบ 39 69 95 87 โชคดีครับผม หวยล็อกกองสลากนะคะ 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 3 ตัวบน 365 953 2 ตัวล่าง 56 86 56 86 รัฐบาลนะคะ 1 กันยายน 2565 วิ่งรูดที่หลัก 7 72 เน้น 72 73 74 372 473 แอดน้อย ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงเฮงรวยรวยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ